เรื่องการหาพนักงานเพื่อมาร่วมงานกับบริษัทนะครับจริงๆเนี่ยค่อนข้างยากโดยเฉพาะตำแหน่งชั่วคราวไม่ใช่พนักงานประจำเนี่ยก็จะยิ่งหาได้ยาก Helpster เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็น option หนึ่งที่เราคิดว่า น่าจะมาช่วยได้ ถ้าเราเทียบกับตัวของService Agent รายอื่นที่เป็น Recruiter เลยครับคุ้มค่ากว่าที่ผมชอบมากก็คือเรื่องของตัวระยะเวลาที่เรา สามารถได้คนมานะครับก็คือค่อนข้างสั้นมาก แล้วก็คนค่อนข้างตรงกับ คุณสมบัติที่เราตั้งไว้
ปัจจุบันหางานยากมากค่ะ แล้วก็บางครั้งไปเดินทางทำงานมันก็ไม่คุ้มอะค่ะ วันนี้ทำงานบริษัท P Value ค่ะ เป็นพนักงานเชียร์ขายยาลดน้ำหนักค่ะ หนูชอบทำงานบริการแล้วก็งานเชียร์ขายมากค่ะสำหรับคนที่กำลังหางานหรือว่าหารายได้เสริมนะคะ Helpster เป็นทางเลือกที่ดีเลยค่ะ เพราะเขาจะหางานที่คุณถนัด แล้วก็มีโบนัสทุกงานค่ะ
ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเป็นธุรกิจที่โตเร็ว ดังนั้นนะคะคือความต้องการของอีคอมเมิร์ซเรารอไม่ได้ขนาดนั้นว่ากว่าพนักงานจะมาทีเดือน 2 เดือน ได้คุยกันแล้วเนี่ยเรามองว่า Helpster ค่อนข้างตอบโจทย์เลยกับสิ่งที่เราต้องการอยู่หรือว่าสิ่งที่เรากำลังมองหาอยู่ ซึ่งหลังจากหลาย ๆ อย่างที่คุยกันเนี่ยเขาก็สามารถ deliver ผลงานได้จริง ๆ พอมีการ follow up มีการส่งพนักงานมาให้เรา แล้วคุณภาพพนักงานเนี่ยค่ะถือว่าใช้ได้ตามเกณฑ์ที่เราต้องการเลย
ส่วนตัวชอบงานประเภทที่ ได้เดินได้ขยับตัวไปมาครับก็คือจะไม่ถนัดแนวนั่งออฟฟิศวันนี้นะครับมาทำงานที่ e-commerce ครับจะเป็นทำในส่วนการแพ็คสินค้าครับคือ Helpster ไม่ผูกมัดอะไรครับก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายที่สำคัญคือ ยังไงทำเนี่ยเราได้รายได้ชัวร์ๆอยู่แล้ว
Of course, sometimes it's very quite difficult to have a service all the time. For example, they can have a business leave or sick leave, and in this case, it's quite difficult to find the service in one day. And mostly the service from Helpster, they already service mine. This company is really helpful, <laughs> really Helpster, <laughs> because you don't need to worry a lot. You can just make a call or send email, and it's quite enough.
ผมเคยแบบเดินหางานแล้วหางานอีกมันก็ไม่ได้อะครับ มันเสียทั้งเวลาเสียทั้งการเดินทางครับ ผมมาทำงานอยู่ที่คาว47ครับ ก็เป็นงานที่ผมถนัดนะครับพี่แบบงานอื่นแบบมันไม่ใช่แบบแนวของตัวเองครับ เราไม่ต้องแบบไปเดินหางานหาอะไร เราแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแอป แล้วรองานจากแอปเขาส่งมาให้ เราก็แค่เลือกว่าเราต้องการจะทำงานไหมหรือว่าไม่ต้องการจะทำงาน
จริงๆแล้วธุรกิจร้านอาหารมันจะเป็นธุรกิจที่จุกจิกที่สุดนะครับที่ผมรู้สึกนะครับ เพราะว่า มันไปอิงกับเรื่องของ service ที่มันจับต้องไม่ได้เยอะครับ ปัญหาที่เจอก็คือ พนักงานเนี่ยไม่สามารถผ่าน Standard Probation ได้เยอะ Helpster เนี่ยตอบโจทย์จุดนี้เพราะว่า Helpster เนี่ยเป็นแอปที่สามารถหาบุคลากรได้ภายในไม่กี่วันนะครับ หรือบางวันเนี่ยคือตอนเย็นนั้นได้เลยนะครับ ทุกครั้งที่ผม request Helpster ไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะได้ตลอดนะครับ และพนักงานก็ดีครับ
เป็น messenger เสิร์ฟอาหารนะครับ ที่ร้านซูชิที่นี่ฮะ ก็ได้มาจาก Helpster เนี่ยฮะ ที่ผมไปหาแต่ก่อนคือผมต้องไปสัมภาษณ์ต้องไปสมัคร ซึ่งได้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้ แต่กับ Helpster เนี่ยผม รู้เลยว่าเขาต้องการ ก็ผมแค่กดว่า ต้องการยืนยันการเข้าร่วมในการทำงานนี้ บริษัทเขาก็จัดให้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเราจะได้หรือไม่ได้ ก็3คำที่ผมอธิบายสำหรับ Helpster ที่ดีที่สุดคือ มันสุดยอดครับ